สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขาและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมก็จะพาพี่น้องนะครับมาดูนะครับ การกางตาข่าย นะครับดัก นกเขาใหญ่ นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นการทำที่ผิด นะครับเพราะว่าจะทำให้นกนี้ สูญพันธุ์ได้ นะครับไม่จำเป็นว่าจะเป็นเฉพาะนกเขาใหญ่เท่านั้น นะครับทุกนก นะครับซึ่ง เมื่อบินเข้าตาข่ายเนี่ยก็จะติดตาข่าย นะครับทำให้ สูญพันธุ์ นะครับวันนี้นะครับผมก็จะ พาพี่น้องนี่มาดู นะครับและก็ อยากจะ แนะนำนะครับว่าไม่อยากให้ทำแบบนี้ นะครับผมก็เลยนะครับมาที่บริเวณแห่งนี้นะครับซึ่งมองไปแล้วก็ยังมี ตาข่ายนะครับกางไว้อยู่นะครับรอบ ต้นไม้เลย นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม นะครับอย่างยิ่ง นะครับก็มาทำให้เห็นนะครับว่าเราไม่ควรทำแบบนี้ นะครับก็ เมื่อพี่น้องนะครับหรือ คนที่ไม่ได้เลี้ยงนกเขานี่เข้ามาดูเนี่ยนะครับ ก็อย่าเอาไปทำตามนะครับเพราะว่ามันจะทำให้นกนั้น สูญพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นนกเขา นะครับหรือนกชนิดอื่นนะครับ สูญพันธุ์นะครับผม เอาเดี๋ยวผมจะพาพี่น้องนะครับเข้าไปดู ตาข่ายนะครับที่ ชาวบ้านนี้ได้ กางนกนะครับกางไว้นะครับเพื่อดักนกเขา หรือนกชนิดอื่นๆ นะครับผมเอาไปดูเลยครับ ครับอันนี้ก็เป็นนะครับ การ ดักนะครับด้วยการ กางตะข่ายนะครับก็จะเป็นนี่นะครับเสาไม้ นะครับเสาไม้ นะครับ กางนะครับนี่นกก็จะติดหมดแล้วครับอย่างนี้นะครับผม เห็นไหมครับนี่ร่องรอยในการ ปลดเอานกออกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับดูครับผม เป็นทางยาวเลยนะครับ ทางยาวคือวางไว้เป็นจุดเป็นจุด นะครับนี่ ครับ พอประมาณนี้นะครับ มีเสียงนกเขาใหญ่นะครับขันอยู่ตรงนู้นนะครับ เห็นอาจารย์ท่านหนึ่งบอกว่า เอานกมาต่อนะครับแล้วก็ นกมันจะได้ยินเสียงว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วมันก็จะบินเข้ามานะครับเกาะ ตามต้นไม้แล้วก็ติดตาข่ายก่อนนะครับ ครับ โอ้กางไว้นะครับสามช่วงนะครับ เป็น3ช่วงนะครับอันนั้นอีกช่วงหนึ่ง นะครับ นี่แหละครับผม ถ้าเป็นแบบนี้ก็ แย่นะครับหมดแน่นอนนะครับนก นะครับก็ฝากนะครับเป็นอุทาหรณ์ นะครับให้พี่น้อง นะครับได้ ดูนะครับว่าอย่าทำนะครับอย่าทำแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ พอดีมีคนมาเลี้ยงวัวนะครับแต่ไม่ใช่เจ้าของนะครับ ท่านมาเลี้ยงวัวเฉยๆนะครับ เหมือนว่าผมได้ยินเสียงนกเขาเสียงใหญ่ๆขันอยู่ทางนี้นะครับ ไม่แน่ใจ ได้ยินแถวๆนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเอานกเขามาใส่ทิ้งไว้หรือเปล่า นะครับไม่มั่นใจ เสียงใหญ่ๆ นะครับ โอ้ไม่ใช่ครับเป็นนกป่าครับนุ่น ครับไปแล้วนะครับ เป็นนกป่านกป่า นะครับลงไปแล้วเรียบร้อยนะครับ เนี่ยนะครับ เอาไว้3ช่วงนะครับผม3ช่วงนะครับในการ กางตาข่าย ครับซึ่งสูงนะครับสูงนู่นนะครับท่วมหัวเลย นะครับ ครับ นี่ครับหนักในท่วมหัวเลยนะครับ ตาข่ายน่าจะประมาณ 3 ถึง 4 เซนนะครับผม หรือว่าประมาณนี้แหละครับผม ครับตาข่าย ครับทำด้วยไม้ไผ่ ครับร่องรอยในการติดนี่เยอะนะครับร่องรอยนะครับ สังเกตจากตาข่ายเพราะว่ามันขาด นะครับบางทีนก ที่ตัวเล็กๆเนี่ยนะครับมันมาติดแล้วมันก็เอาแกะไม่ได้ก็ต้อง ทำให้ตาข่ายเนี่ยขาดเลยนะครับนี่เห็นไหมครับ ร่องรอยนะครับ ทีนี้นะครับก็ไม่รู้ว่านกอะไรแล้วครับทีนี้มันจะมาติดบ้างนะครับ ทุกนกนะครับเพราะว่าถ้ามันร้อนปุ๊บนี่มันก็จะ เข้ามาอาศัยร่มไม้ นะครับนี่ นะครับ ก็ ฝากพี่น้องนะครับไว้ นะครับเมื่อกี้มียายสองคนแกก็ตกใจอยู่นะครับว่าผมมาอะไร นะครับตอนแรกผมก็ บอกว่าจะมาหาซื้อนกเขาที่ติดตาข่ายนะครับว่าอย่างนั้นนะครับแกก็ โล่งๆไปนะครับ แต่ว่าผมหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายแกก็ว่าได้ยินร้องว่ามันผิดไหมว่างั้น <laughs> มันผิดกฎหมายไหมนะครับแกก็ว่าอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วมันก็ผิดนะครับถ้าจะพูดกัน แบบ ตรงๆนะครับ มันก็ผิดอยู่นะครับเพราะว่ามันถือว่ามันเป็นการทำลายนะครับ ระบบ นะครับนิเวศนะครับทุกนกเลยถ้า ได้แต่นกเขานี่ ก็ยัง นั่นอยู่นะครับอันนี้มันติดทุกนกนะครับมันก็ ทำลายนะครับระบบนิเวศนะครับ โอ้ช่วงนี้ครับแดดเริ่มร้อนนะครับ มาช่วงสายๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ นกกระยางครับบินไปแล้วเห็นไหมครับนี่ ถ้ามันบินต่ำมาเนี่ยก็คือเรียบร้อยนะครับเพราะว่านกมันต้องเข้าพุ่มอยู่แล้วครับนี่สักหน่อยครับผมอากาศเริ่มร้อนแล้วครับผมตรงนี้ถือว่าเป็นที่พัก ของนกนี่ แน่นอนนะครับ พัก ดูพุ่มแต่ละพุ่มครับโอ้หนาครับ เนี่ย ถ้าเรามาต่อนี่มันไม่มีปัญหานะครับต่อนี่คือ ต่อพะเนียดนี่นะครับมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับบางทีเราก็ได้บางทีเราก็ไม่ได้นะครับ ส่วนมากก็จะแห้วนะครับส่วนใหญ่ นะครับเพราะว่าถึงแม้อย่างเช่นว่ามันจะเข้าร่วมต้นใช่ไหมครับอันนี้คืออธิบายให้พี่น้องที่ ไม่ได้เลี้ยงนกเขาฟังนะครับ พวกคือไม่ต้องห่วงว่ามันจะหมดนะครับเพราะว่าพวกเรานี่ใส่ไว้นี่บางทีมันถือว่าเราใส่ไว้ต้นนี้นะครับพอมันเข้าไปร่วมปุ๊บเนี่ย นะครับบางทีมันก็เหยียบบางทีมันก็ไม่เหยียบ ส่วนมากนะครับจะไม่ค่อยเหยียบ นานๆทีจะได้ตัวหนึ่ง นะครับไม่ต้องห่วงว่ามันจะ สูญพันธุ์เพราะการต่อนกเขา นะครับเหยียบก็ได้ถ้าเหยียบก็เอาไปแค่ตัวเดียวเท่านั้นครับผม ถ้าเกิดได้ตรงนี้แล้วก็คือต้องย้ายที่เลยครับผม ฉะนั้นแล้วเราได้ตัวเดียวเราก็กลับหรือว่าไปที่อื่นเท่านั้นเอง นะครับส่วนพวกที่เหลือแถวนี้เขาก็ไม่มาใกล้ครับ เพราะว่ามันมีเจ้าถิ่นหวงอยู่ตัวเดียวแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ลูกเล็กเด็กแดง นะครับ ทุกอย่างเลยนะครับนี่ติดหมดเลย นะครับนกกระจอกนกขมิ้นตระกูลนกประหลอดนะครับทุกอย่างนะครับ นกเขาไฟเนี่ยนะครับทุกอย่างเลยติดแน่นอนแต่พวกเรานี่คือเอาเฉพาะนกเขาอย่างเดียว นะครับก็ นี่นะครับผมก็มา ถ่ายทำนะครับให้ดูนะครับ ก็ หวังว่านะครับคงจะ เป็นแง่คิดนะครับมุมมองนะครับ ว่า นกที่จะสูญพันธุ์นี่ก็เพราะ อันนี้แหละครับผมหนึ่งนี่นะครับผมกางตาข่าย นะครับสองนะครับโดยการล่าโดยการยิง นะครับยิงนี่คือยิงทุกนกนะครับไม่เหลือแน่นอน นะครับเจออะไรก็ยิงนะครับเจอนกอะไรก็ยิงยิงยิงหมด นี่แหละครับผม อันที่สามก็คือโดยการใช้ยา เบื่อ นะครับโดยการหว่านนะครับหว่านตามพื้นดินนกมากิน ก็ตายกันหมด นะครับฉะนั้นแล้วนะครับการที่ จะ ว่าทำยังไงนะครับให้นกมัน สูญพันธุ์นี้นะครับมันก็อยู่ที่ ดุลพินิจนะครับของแต่ละท่านนะครับผมว่ามันจะ ทำลายทั้งหมดหรือว่าเอาเฉพาะอย่างเท่านั้น นะครับก็ฝากพี่น้องที่ไม่ได้เลี้ยงนะครับก็ถือว่าเป็นคลิป ที่อยากให้พี่น้องที่ไม่ได้เลี้ยงนี่ดูนะครับผม เอาละครับก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับเช่นเคยนะครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผม นะครับได้ทำคลิป ดีๆต่อไปอีกนะครับอันนี้ก็ทำเพื่อ เป็น อุทาหรณ์ก็ได้ครับผมไม่อยากให้ทำแบบนี้ นะครับไม่อยากให้ ล่านกด้วยพิธีแบบนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องไว้นะครับผมนะครับก็เช่นเคยนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับสำหรับ ผมนะครับวันนี้ สวัสดีครับ